ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Verse Pro วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการเดินทางรูปแบบใหม่ที่ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของระบบรางในประเทศไทย รถไฟที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือรถไฟโดยสารรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวและพร้อมให้บริการในปี 2026 ซึ่งมีชื่อว่า 2026 Chachoengsao Commuter รถไฟชานเมืองที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางของผู้โดยสารระหว่างกรุงเทพมหานครกับจังหวัดฉะเชิงเทราได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อทำงาน ไปเรียนหรือแม้กระทั่งท่องเที่ยวรถไฟขบวนนี้พร้อมจะยกระดับคุณภาพชีวิตและประสบการณ์ของผู้โดยสารทุกคน เริ่มจากภายนอกของขบวนรถไฟ 2026 Chachoengsao Commuter ถูกออกแบบด้วยสไตล์ที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับความสง่างาม ตัวรถทาด้วยสีเหลืองทองมันวาวที่สามารถสะท้อนกับแสงแดดอย่างสวยงามราวกับโลหะมีค่า และยังมีเส้นสายโครเมียมสีเงินวิ่งไปตลอดแนวขบวนเพิ่มความหรูหรา หัวขบวนได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความโค้งมนแบบแอโรไดนามิก ลดแรงเสียดทานลมเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง ทำให้ทั้งประหยัดพลังงานและเพิ่มสมรรถนะ ขณะเดียวกันยังติดตั้งไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อม Daytime Running Light ที่ไม่เพียงช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพอากาศ แต่ยังทำให้รถไฟดูโดดเด่นเมื่อแล่นเข้าสู่สถานี หน้าต่างของรถไฟขบวนนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ ถูกออกแบบให้กว้างและสูงกว่ารุ่นก่อนๆทำให้ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์สองข้างทางได้เต็มตา ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนชุมชนหรือทุ่งนาที่ทอดยาวนอกจากนี้ยังใช้กระจกนิรภัยเคลือบสารกันรังสี UVA และกันความร้อน ทำให้ภายในไม่ร้อนอบอ้าวแม้ในช่วงกลางวันของฤดูร้อน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในรถไฟความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้คือความโปร่งโล่งและสะดวกสบาย ภายในถูกตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่นและวัสดุที่ทั้งหรูหราและทนทาน พื้นปูด้วยวัสดุพิเศษที่กันลื่นและทำความสะอาดง่าย ที่นั่งโดยสารถูกจัดเรียงแบบ2+2 ทุกที่นั่งกว้างพอเหมาะมีพื้นที่วางขามากขึ้นเบาะหุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่ทั้งนุ่มนั่งสบายและทนทานต่อการใช้งานหนัก เหนือที่นั่งแต่ละแถวมีชั้นวางสัมภาระที่ออกแบบมาให้แข็งแรงรองรับกระเป๋าขนาดกลางได้สบาย ใต้ที่นั่งก็มีพื้นที่วางของเพิ่มเติมสำหรับผู้โดยสารยุคใหม่ที่ต้องใช้สมาร์ทโฟนหรือแล็ปท็อป ที่นั่งทุกตัวถูกติดตั้งพอร์ต USB และปลั๊กไฟฟ้าทำให้สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้ตลอดการเดินทางโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมด ระบบปรับอากาศในขบวนรถไฟทำงานอัตโนมัติ กระจายความเย็นได้ทั่วถึงและทำงานเงียบไม่รบกวนผู้โดยสาร บนเพดานมีไฟ LED แบบ soft light ให้บรรยากาศสว่างสบายตา และยังมีจอแสดงผลดิจิทัลคอยบอกข้อมูลเส้นทาง ป้ายสถานีถัดไปรวมถึงข่าวสารที่เป็นประโยชน์ สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น ขบวนนี้ยังมีโซน premium seat ที่จัดไว้พิเศษเบาะนั่งกว้างกว่าปกติปรับเอนได้มากกว่า และมาพร้อมบริการน้ำดื่มฟรีเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการการเดินทางที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ห้องน้ำก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กว้างขวางและสะอาดสะอ้าน ติดตั้งระบบชำระล้างอัตโนมัติและออกแบบให้รองรับผู้ใช้รถเข็น ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่สะท้อนถึงความใส่ใจของผู้ออกแบบที่เน้นให้ผู้โดยสารทุกกลุ่มสามารถใช้งานได้อย่างสะดวก มาดูด้านสมรรถนะกันบ้างรถไฟ 2026 Chachoengsao Commuter ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ปล่อยมลพิษทางอากาศและลดเสียงรบกวน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งช่วยให้การเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานคร และฉะเชิงเทราใช้เวลาเพียงประมาณ 45 นาที ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างนุ่มนวลแม้ในเส้นทางที่มีโค้งหรือรอยต่อราง ในด้านความปลอดภัยรถไฟขบวนนี้ติดตั้งระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความแม่นยำสูง เซ็นเซอร์ตรวจสอบรางและสภาพการทำงานแบบเรียลไทม์ กล้องวงจรปิดรอบขบวนรวมถึงเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทาง ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบเพื่อสร้างความมั่นใจว่าผู้โดยสารจะเดินทางได้อย่างปลอดภัยสูงสุด ราคาค่าโดยสารถือเป็นจุดที่เข้าถึงได้ง่าย ตั๋วมาตรฐานเริ่มต้นเพียง 60 บาทต่อเที่ยวซึ่งคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับความสะดวกสบายและเวลาที่ประหยัดลง ส่วนที่นั่ง premium seat ราคาอยู่ที่ประมาณ 120 บาทต่อเที่ยวซึ่งยังถือว่าไม่แพงหากเทียบกับสิ่งที่ได้รับ สำหรับผู้ที่เดินทางทุกวันยังมีบัตรโดยสารรายสัปดาห์และรายเดือนที่มาพร้อมส่วนลดพิเศษทำให้การเดินทางด้วยรถไฟขบวนนี้ทั้งคุ้มค่าและตอบโจทย์ทุกความต้องการ เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด 2026 Chachoengsao Commuter ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถไฟสำหรับการเดินทางชานเมือง แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาและความก้าวหน้า มันผสมผสานทั้งดีไซน์ที่ทันสมัย ความสะดวกสบายสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมความปลอดภัยและราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายทำให้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางระหว่างกรุงเทพมหานคร และฉะเชิงเทราในปีนี้ นี่คือรีวิวจาก Auto Verse Pro ขอบคุณที่ติดตามรับชมหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าคุณอยากให้เรานำรถไฟหรือยานพาหนะรุ่นไหนมารีวิวในครั้งต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ